ส่งกำลังใจเตตะวันสูญเสียคุณย่าเผยมรดกล้ำค่าที่ทิ้งไว้ให้คือสิ่งนี้ เป็นนักแสดงหนุ่มชื่อดังมากฝีมืออย่างเตตะวัน ดาราหนุ่มสังกัด จี เอ็ม เอ็ม โดยเราจะเห็นผลงานของเขามากมายหลากหลายด้าน และเราก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของหนุ่มเตได้จาก อินสตาแกรม แอท เต อันเดอร์สกอร์ ตะวัน หากใครติดตามจะเห็นว่าหนุ่มเตนั้นรักคุณย่ามากๆ และมีภาพคุณย่าโพสต์ลง อินสตาแกรม อยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดหนุ่มเตแจ้งข่าวเศร้าสูญเสียคุณย่าโดยโพสต์ อินสตาแกรม ระบุข้อความว่าย่าบอกว่าชีวิตของคนเราคือหนังสือเล่มหนึ่ง วันนี้หนังสือชีวิตเล่มหนาของย่าได้เขียนจบแล้ว ด้วยจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ในร่างผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ที่ได้ให้คุณค่าและความหมายกับหลายๆชีวิตมาตลอด เก้าสิบเอ็ด ปี หนังสือเล่มนี้จะเป็นอนุสรณ์แห่งความรักที่เตจะเก็บไว้ในใจตลอดกาล ย่าไม่ต้องห่วงนะ เตจะใช้ชีวิตอยู่อย่างเข้มแข็งและมีความสุขที่สุด ให้สมกับที่ได้ถูกหนังสือเล่มนี้หล่อหลอมขึ้นมา มันคือมรดกที่ล้ำค่าที่สุดที่ย่าได้ให้ไว้ รักย่านะ รักที่สุดเท่าที่จะรักได้ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่เข้ามาแสดงความอาลัยจำนวนมาก ทางเราขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ